เจ้าจะไปที่ไหน เจ้าเอาออกมาด้วยตั้งแต่เมื่อไหร่
ของของตัวเองก็เก็บไว้ให้ดีสิ ถ้าไม่ต้องการแล้วก็ทำลายทิ้งซะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ
ไม่มีอะไร
ข้าจะรักษาเจ้าไว้ดีๆเลย
ข้าไม่ใช่สิ่งของนะ ทำไมถึงได้รู้สึกว่าตัวเองกำลังด่าตัวเองอยู่เลยล่ะ
แน่นอน เจ้าเป็นชายาของข้า เป็นภรรยาของข้า เป็นคนที่สำคัญที่สุดของข้าด้วย
เข้าไปข้างในกันเถอะนะ ข้างนอกอากาศหนาว
ฝ่าบาทอ๋องโรงไม่ได้อยู่ในพระราชวังพะยะค่ะ ไม่อยู่อย่างนั้นหรือไปที่ไหน ฝ่าบาท ห้องบรรทมของท่านอ๋องมีร่องรอยการต่อสู้ บ่าวเกรงว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับท่านอ๋อง รีบไปตามหาเร็วเข้าสิ
ฝ่าบาทเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเพคะ
ไม่มีอะไร ฝ่าบาทเกิดเรื่องแล้วพะยะค่ะ ฝ่าบาทอ๋องหลงท่านอ๋องสิ้นพระชนม์แล้ว เจ้าว่าอะไรนะอ๋องหลงอ๋องหลงสิ้นพระชนม์แล้วพะยะค่ะ เฉินเฟย
ฝ่าบาทเพคะ
นี่เป็นหยกอุ่นที่ข้ามอบให้เจ้าไม่ใช่หรือ
หม่อมฉัน หม่อมฉันไม่รู้ว่าทำไมถึงไปอยู่ที่นั่นได้ ฝ่าบาท หม่อมฉันไม่ได้ทำอะไรนะเพคะ
เจ้าไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นหรือ งั้นทำไมในตอนที่หลงอ๋องตาย ถึงได้ถือของของเจ้าไว้ในมือล่ะ
ฝ่าบาท หม่อมฉันไม่รู้ วันนี้ในตอนที่หม่อมฉันออกไปนอกวัง หม่อมฉันไม่ได้เอาไปด้วย จะต้องมีคนขโมยมันไปและใส่ร้ายหม่อมฉันแน่ หม่อมฉันไม่มีความคับข้องใจ หรือว่าเป็นศัตรูกับท่านอ๋อง แล้วทำไม หม่อมฉันจะต้องทำร้ายท่านอ๋องด้วยล่ะเพคะ ฝ่าบาทได้โปรดตรวจสอบเรื่องนี้ให้ชัดเจน หม่อมฉันบริสุทธิ์นะเพคะ
ใครก็ได้นำตัวนางไปที่ตำหนักเย็น สอบสวนคดีนี้อย่างละเอียด
ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัวนะ
ถ้าหากไม่ใช่เพราะว่าเจ้าแล้วก็ ตอนนี้ข้าคงหนีไม่พ้นแล้วล่ะนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ การปกป้องการ์ดคนดีเป็นเรื่องที่ฉันต้องทำอยู่แล้ว
เจ้ารู้ได้ยังไงว่านางเป็นคนทำ
ข้าแค่เดาดู นอกจากเฉิงเสี่ยวแล้ว จะมีใครที่ใช้วิธีน่าเบื่อแบบนี้อีกล่ะ
ถ้าหากว่าเดาผิดล่ะ จะทำยังไง
ถ้างั้นก็ให้ผิดไปเลย
งั้นก็เท่ากับว่าเจ้าทำร้ายนางไม่ใช่หรือ
นางก็เคยทำร้ายข้าเหมือนกัน ข้าก็แค่คืนให้นางก็เท่านั้น
ไม่ได้ ข้างนอกรถยังมีคนนะ พระชายา
เจ้าเป็นผีหรือไงเนี่ย จู่ๆโผล่ออกมาแบบนี้ คิดจะทำให้ข้าตกใจตายหรือไง พี่สาว เขามาที่นี่เพื่อส่งข้อมูลนะ เจ้ามาทำอะไร
เฉิงเสี่ยวตั้งครรภ์แล้ว เรื่องนี้ท่านรู้หรือไม่
อืม
งั้นท่านรู้หรือไม่ว่า
แค่นี้พอไหม
เด็กคนนั้นน่ะ ไม่ใช่ลูกของฮ่องเต้หรอกนะ
ไม่ใช่ลูกของฮ่องเต้ งั้นเป็นของใครล่ะ ก่อนหน้านี้เย่หยางสวมเขาให้ฮ่องเต้ เก่งมากเลยนะ ที่สามารถทำให้ฮ่องเต้กลายเป็นพ่อของเด็กได้ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด ขอคารวะเลย แล้วเจ้ารู้ได้ยังไงล่ะ
ตอนนี้ในวังนี้นะ ไม่มีเรื่องอะไรที่ข้าไม่รู้หรอกนะ
พูดให้ดีๆหน่อย
เออ ข้าคำนวณดู โชคชะตาของฮ่องเต้จะไม่มีทายาทสืบทอด ไม่อาจมีลูกได้ ดังนั้นเด็กคนนี้จะต้องไม่ใช่ลูกเขาแน่นอน ข้าไปแล้วนะ ถ้ามีข่าวอะไร ข้าจะมาหาท่านอีก
มาหาฉันเพราะอยากได้เงินละสิ ได้ ฉันรอเธอ
เจ้ากำลังดูอะไรอยู่เหรอ
ดูหิมะ
ข้าทำต้มบำรุงมาให้เจ้า ดื่มเพื่อให้ร่างกายอุ่นดีไหม
ข้าบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าไม่ให้เจ้าทำเรื่องพวกนี้นะ
ใช่ แต่ว่าข้าอยากจะทำให้เจ้าด้วยมือของข้าเอง เจ้าไม่ชอบอย่างนั้นหรือ
เจ้าไม่ควรทำเรื่องพวกนี้นะ
ถ้าทำเพื่อเจ้าแล้ว อะไรก็ได้ทั้งนั้น
ตอนเย็นฉันดื่มซุปอะไรนะ ทำไมถึงได้ร้อนขนาดนี้ ช่างเย้ายวนใจจริงๆ
เออ เป็นอะไรไปเหรอ ไม่เป็นไร พระชายา
อืม ข้ามีเรื่องอยากจะคุยกับท่านอ๋องของพวกเจ้า
ไปได้
คนของเจ้าเหรอ
อืม ถ้าหากว่ามีอะไรจะถามข้าแล้วก็
รีบไปเถอะ ข้ามีเรื่องรีบร้อนที่จะต้องใช้เงิน เรื่องของหลงอ๋องจะทำยังไงดี ถ้าหากว่าข้าไม่ได้ตั้งครรภ์แล้วก็หัวข้าขาดไปนานแล้ว
เจ้าไม่ต้องร้อนใจไป
จะให้ข้าไม่ร้อนใจได้อย่างไรเล่า ถ้าหากเขารู้ว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของเขาแล้วก็ข้าไม่กล้าคิดเลยนะ เฉิงซูจั่งนางตัวดีนั่นรู้ได้ยังไงนะ แถมยังทำให้เรื่องนี้กลายเป็นความผิดของข้าได้ด้วย
ข้าบอกกับเจ้าไปตั้งแต่แรกแล้ว ว่าเจ้าอย่าหุนหันพลันแล่น
แต่ว่าข้าทนเห็นนางที่เป็นแบบนั้นไม่ได้ ท่านดูสิ ตอนนี้ข้างนอกเขาพูดอะไรกันอยู่ ทำไมนางถึงอยู่ดีมีสุขได้ แต่ข้าต้องทนทุกข์อยู่ในวัง เย่หยาง นางเป็นคนทำให้เราต้องทุกข์ทรมานนะ
ออกมาเดี๋ยวนี้ แย่แล้ว
ไหนบอกว่าวันนี้ฮ่องเต้จะเลือกสนมซูขึ้นปรนนิบัติไม่ใช่เหรอ ทำไมจู่ๆถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ไม่ใช่ จะต้องมีตรงไหนผิดพลาดแน่ๆ ก่อนที่จะจุดธูป ตามข้ามา ฟังให้ดีๆซะ ว่าข้างในคุยอะไรกันอยู่ มีเรื่องที่น่าตกใจด้วยนะ
ทางที่ดีอย่าให้ข้าจับคนชุดดำเมื่อกี้นี้ได้เถอะ ข้าจะตอนเจ้าก้าวชั่วข้อซะ
วันนี้ก็พยายามทำตัวเป็นคนดีแล้วนะ พี่สาวเข้าใจผิดอะไรเกี่ยวกับการเป็นคนดีไหมเนี่ย แบบนี้พี่สาวถือว่าเป็นคนดีที่ไหนกัน ฉันทำให้ฮ่องเต้จับชู้ได้ ไม่ให้กลายเป็นคนตาบอดอยู่ในความมืด นี่ฉันไม่สมควรเป็นคนดีอย่างนั้นเหรอ งั้นฉันจะกลับบ้านไปจูบการ์ดคนดีละ น่าไม่อายที่สุดเลย ห้าวันหลังจากนั้น ได้ยินมาว่าถูกฮ่องเต้จับได้ว่าเล่นชู้คาเตียง ส่วนลูกที่อยู่ในท้องก็ถูกฮ่องเต้ทำให้แท้งราวกับคนที่เปื้อนเลือด เกือบจะได้ไปพบยมทูตแล้วนะ เบาๆหน่อยสิ นินทาราชวงศ์ มีโทษอันใหญ่หลวง หยุดพูดได้แล้ว
เฉิงชูจัง
นางสารเลวข้าจะฆ่าเจ้า
อยู่นิ่งๆหน่อยสิเว้ย เจ้ายังคิดว่าเจ้ายังเป็นพระสนมอยู่อย่างนั้นหรือ ฮ่องเต้ทรงมีเมตตา ส่งเจ้าไปอยู่ในค่ายทหาร ที่นั่นเจ้าจะสบายดีแน่
สามปีต่อจากนั้น
แม้ว่าในวังจะสามารถหาเงินได้มากมาย แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้ฮ่องเต้ดูเหมือนระเบิดที่พร้อมจะปะทุ ข้าไม่กล้าเอาหัวของข้าไปล้อเล่นหรอกนะ
เจ้าจะหอบเงินหนีไปแล้วเหรอ ไม่กลัวถูกจับหรือไง
ตอนที่ข้าอยู่ในวัง ข้าก็มักจะปลอมตัวอยู่เสมอ เมื่อข้าออกไปจากวัง ข้าก็ต้องเปลี่ยนรูปลักษณ์อยู่แล้ว ไม่มีใครสามารถจับตัวข้าได้หรอกนะ ท่านอ๋อง เป็นไงล่ะ ตอนนั้นข้าไม่ได้พูดอะไรผิดใช่ไหมะ ท่านพูดอย่างสมเหตุสมผล ให้เงินข้าสิ ได้มากแค่นี้เลยนะ ฮะ พระชายา มีน้ำใจมากกว่าท่านเยอะเลยนะ ข้าไปละ แม้ว่าชีวิตของท่านจะไม่ดี แต่ท่านจะได้พบกับผู้สูงศักดิ์ นางสามารถปกป้องท่าน และทำให้ท่านปลอดภัยตลอดไปได้ ไม่เชื่อข้าอย่างนั้นหรือ ถ้าอย่างนั้น พวกเรามาลองเดิมพันกันดู คนแพ้จะต้องจ่ายเงินด้วย
หยานกุ้ย
ตอนนี้ข้าเชื่อแล้วล่ะนะ